มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขา มีงานแต่ง กัน
โห
คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉันหัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหันหัวใจ ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว นอนไม่หลับจับใจ
โอ้ร้องดีมาก
ร้องดีมากนะ
เต้นไหวเหมือนมีใครเคียน ตีมองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี ท้อใครกันนี่ช้ำอย่างนี้มีบ้างไหมเหอใจจะขาดแล้ว
โอ้ย
ใจจะขาดแล้ว มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
ไอ้ยา
โอ้สุดยอดเชิญครับคุณลำไย
นี่ไงนี่ไง
ต้องขอบอกว่ามันก็มีนะที่ท่าเต้นเนี่ยมันมาเสริมเอาตอนท้ายๆได้นะ happy พอใจดี
ดีค่ะพอใจค่ะ
พอน้องร้องแล้วแบบใจจะขาดจริงๆอะนะ มาลัยไฟเตอร์